สวัสดีครับมหาแม่งครับ วันนี้เอาภาพของ หนอนม้วนใบนะครับ ผมมาให้ชมกันนะครับ ผมเจอคำถามเยอะมากเกี่ยวกับตัวหนอนม้วนใบ หนนี้ฤดูนี้นะครับ ผมมันระบาดค่อนข้างรุนแรงนะครับ ผมมัน ฉีดอะไรอะไรก็แบบตายดีบ้างไม่ตายดีบ้างนะครับ ผม ถามว่าผมเจอปัญหาไหมเจอครับ แต่เจอน้อยนะครับ ผม ผมจะใช้สารป้องกันในส่วนของการป้องกันการคุมไข่นะครับ ผมก็คือรูเฟนูลอน แทบจะ แตะมาเรื่อยๆนะครับ ผมรูเฟนูลอนโนวาลูลอนนะครับ ผมหรือกลุ่มสิบห้าเนี่ยครับผมใช้มาเรื่อยๆ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันหรือ กำจัดแม่ผีเสื้อตั้งแต่ ช่วงแรกนะครับ ผมสารที่ผมใช้เนี่ยเอาจริงถ้าสารน็อกแมลงนะครับผมผมก็บอกยี่ห้อได้เลยนะผมใช้เอฟโฟเรีย นะครับผมตัวนี้มันจะเป็นน็อกได้ทั้งแมลง แล้วก็หนอนนะครับผมซึ่ง ใช้บวกก็ใช้บวกตัวยาหนอนกอหนอนม้วนใบไปเลยนะครับผมก็ หนอนกอที่ผมใช้หลักๆก็จะมีตัวเวอร์ตาโกนะครับผมที่ ฉีดพ่วงไปมันก็เอาอยู่ดีนะครับผมถ้าระยะห่างเราไม่เกินสิบห้าวันนะครับผมจะค่อนข้างอยู่ดี แต่ถ้าใครปล่อยยาวเกินยี่สิบวันอย่างเงี้ยครับผมแล้วค่อยมาฉีดนะครับ มันตายนะครับผมแต่มันตายไม่หมดนะครับผมพอมันตายไม่หมดมันก็จะเกิดปัญหาการดื้อสาร นะครับดังนั้นหัวใจสำคัญของการฉีดพ่นทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบเลยนะ มันมันสารก็มีส่วนหนึ่งแหละแต่ว่า หัวใจสำคัญกว่านั้นก็คือระยะเวลานะครับผมเราอย่าเว้นระยะเวลานานเกินสิบห้าวันนะ โดยเฉพาะหน้านี้นะครับผมหน้าอากาศร้อนนะครับผมถ้าบอกหน้าหนาวหรือหน้าฝนเนี่ย มันก็ไม่รุนแรงเท่านี้นะครับผมถ้าเราปล่อยนานเกินสิบห้าวันเมื่อไหร่นะครับผมการที่ หนอนเข้าทำลายก็คือเราจะถูกทำลายแล้วนะครับผมมันจะไม่เหมือนที่เราป้องกันอย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้นะครับผมก็คือเป็นการฉีดพ่นเพื่อเป็นการป้องกันนะครับผมเพื่อเพื่อ อ่าไม่ให้มันเกิดการเขาเรียกอะไรอย่างอย่างผีเสื้อนะครับผมก็คือไม่ให้มันวางไข่เพิ่มเติมนะครับผมอย่างหนอนนะครับผมตอนไหนที่มันเป็นแล้วก็ให้มันตายนะครับผมอย่างลูเฟนูรอนเอง อ่าหน้าที่ของตัวสารนะครับผมก็คือป้องกันการลอกคราบของหนอนพวกหนอนต่างๆนี่แหละหนอนม้วนใบนี่แหละ นะครับถ้าเกิดมันกินหรือมันโดนเข้าไปนะครับผมหนอนพวกนี้มันลอกคราบไม่ได้มันก็จะตายไปและสองก็คือตัวรูเฟนูรอนเองนะครับผมหรือกลุ่มสิบห้าเองมันออกฤทธิ์คุมไข่ด้วยนะครับผมไข่ของแม่ผีเสื้อต่างๆที่จะมากลายเป็นตัวหนอนอย่างนี้นะครับผมมันก็ออกฤทธิ์คุมไข่ได้ซึ่งพอมันคุมไข่ได้นะครับผมมันปัญหาการที่จะเป็นตัวหนอนมันก็น้อยลงนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าอย่างผมเลือกใช้ผมก็จะเลือกใช้ตัวรูเฟนูรอนนะครับผมแล้วก็บางทีผมก็บวกอิมาเมกตินไปด้วยนะครับผมเพราะว่า สลับกันนะครับผมในส่วนของตัวน็อกนะครับผมก็เปลี่ยนไปนะฮะแล้วก็หลักๆก็จะเป็นพวกเอฟโฟเรียที่เป็นแลมด้าไซฮาโลทินบวกไทมิล็อกแซมนะครับผมที่ที่เลือกใช้อย่างนี้เพราะว่าอย่างตัวไทมิล็อกแซมเองนะครับผมหน้าที่ของมันนอกจากจะป้องกันกำจัดพวกเพลี้ยแมลงได้แล้วนะครับผมมันก็ยัง ช่วยในเรื่องของการดูดซึมของสารได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับผมในเรื่องของตัวหนอนม้วนใบนะครับผมมาฝากให้ทุกคนทุกท่านหลังจากที่ บอกว่าเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับผมเจอปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังนะว่าผมใช้ยังไงนะครับผมก็วันนี้ คงจะฝากไว้กับบรรยากาศแค่นี้นะครับผมเห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนใบได้ด้วยนะครับอันนี้คือผมพยายามแกะมันออกมานะครับผมแต่มันพยายามเดิน เดินหาหรือเดินปิดใบแล้วก็มันมันเปลี่ยนใบได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันเปลี่ยนใบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ออกจากใบหนึ่งไปใบหนึ่งนะครับผมดังนั้นตัวหนอนม้วนใบนะครับผมมันมีความร้ายกาจนะฮะมันมีความร้ายกาจนอกจากมันจะดึงใบห่อหุ้มแล้ว มันยัง สามารถเปลี่ยนจากใบหนึ่งไปใบหนึ่งได้เรื่อยๆนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าในระยะตัวหนอนแบบนี้นะฮะ ถ้าเรามีการไม่มีการฉีดพ่นนะครับผมมันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับทำให้ใบนั้นเสียหายนะครับ แต่ตัวนี้ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่า อันนี้ก็โดนสารไปแล้วครับสีเหลืองซีดแล้วให้กินได้ไม่เยอะแล้วนะครับผมหรือไม่กินแล้ว นะครับผมก็ ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมว่าหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มหาแหม่งลาไปก่อนสวัสดีครับ